ตอนนี้เรามาดูข้อที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าสำหรับปฏิกิริยาตัวเนี้ยมีกลไกเป็นดังนี้เขาบอกสารมัธยันคือสารใด สารมัธยันเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่โดนตัดด้านทแยงขวาของสมการย่อยนะไอตัวนี้คือสมการรวมหรือว่าสมการหลักนะครับตัวนี้เป็นย่อยนะย่อยที่หนึ่งตัวนี้ก็ย่อยที่สอง ดังนั้นตัวที่โดนตัดแบบทแยงด้านขวาเหมือนกันก็คือเจ้า เอ็น โอ บี อาร์ ทู นั่นเองนะครับ เราก็ตอบไป ต่อไปให้เขียนสมการอัตราในเทอมสารตั้งต้นที่สอดคล้องกับกลไกก็คือเขียนกฎอัตรานั่นเองนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากขั้นช้าก่อนขั้นนี้ ขั้นที่สองนะ พี่ก็บอกว่า จากขั้นสอง R ก็เท่ากับ K คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นในขั้นสอง ก็คือ เอ็น โอ บี อาร์ ทู ยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลมันเป็นหนึ่งนะครับ อีกอันนึงก็คูณกับ เอ็น โอ เหมือนกันก็ยกกำลังหนึ่ง เสร็จแล้วตัวนี้เป็น intermediate ต้องแปลงรูปนะเออเจ้า เอ็น โอ บี อาร์ ทู ต้องแปลงรูปนะครับ พี่บอกว่า เอ็น โอ บี อาร์ ทู ต้องแปลงรูปเพราะว่ามันเป็น intermediate ไง โดยใช้ ขั้นก่อนหน้าก็คือขั้นที่หนึ่ง มันก็จะกลายเป็น เค หนึ่ง เท่ากับความเข้มข้นของ Product ก็คือ เอ็น โอ บี อาร์ ทู หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็คือ เอ็น โอ แล้วก็คูณกับ บี อาร์ ทู ตัวนี้ เราก็ย้ายให้ intermediate มันเหลือของมันเพียงตัวเดียวนะครับ ก็ย้ายเทอมข้างล่างเนี่ยไปคูณกับ เค หนึ่ง ก็จะกลายเป็น เอ็น โอ บี อาร์ ทู เท่ากับ เค หนึ่ง คูณกับ เอ็น โอ แล้วก็คูณกับ บี อาร์ ทู เรียบร้อยสิ่งที่แปลงออกมาไม่ติด intermediate แล้วนะครับ เราก็เอาค่าทั้งหมดเนี้ย มาแทนในช็อตนี้เออแทนตรงนี้แล้วกันนะนี่ แทนค่า พี่ก็จะได้เป็น R เท่ากับ K นี่ก็คูณกับ เค หนึ่ง เอ็น โอ บี อาร์ ทู นะครับ นี่อันนี้คือเทอมที่เอาไปแทนค่านะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็คูณกับ เอ็น โอ อีกที เสร็จแล้วเอา K เข้าไปคูณข้างในนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น เค สอง นะเออเพราะมันเป็น K ของสมการที่สองนะครับ ก็เป็น เค สอง เค หนึ่ง ตัวนี้ เอ็น โอ กับ เอ็น โอ คูณกันกลายเป็น เอ็น โอ ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็เป็น บี อาร์ ทู อ่ะเสร็จแล้วก็รวม K K คูณกันเท่าไหร่ก็กลายเป็น K prime นะครับ อืม เรียบร้อย พี่ก็จะได้กฎอัตราตัวนี้มา ซึ่ง prime จะใส่หรือไม่ก็ได้นะครับ จะตอบเป็น K เฉยๆก็ได้นะ ไม่ผิดนะ อ่ะ แล้วก็เขียนสมการอัตราตัวนี้ไป ก็เป็น R เท่ากับ K prime เอ็น โอ สอง แล้วก็ บี อาร์ ทู นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเฉลยข้อนี้